ตอนที่เริ่มเรียนญี่ปุ่นใหม่ๆอะครับทั้งเซนเซเองทั้งเพื่อนร่วมชั้นเองอะสงสัยว่าทำไม accent ญี่ปุ่นนายมันแบบมันดีแบบดีว่าเพิ่งเคยเรียนไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยความลับของผมอะอยู่ที่ผู้ชายคนนี้เพราะว่าผมว่าตอนที่เริ่มเล่นยูกิหนักๆเลยตอนที่ไปเล่นร้านการ์ดมันจะมีพี่อยู่คนหนึ่งตอนเราเล่นแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นกับเขา <laughs> ถึงแม้ตอนนั้นอะกูจะพูดไม่รู้เรื่องก็เถอะ
อา แล้วเขาก็เล่นกับคุณด้วยใช่ไหม
เรียกบูอาย俺のプライド俺の魂ブルーアイスワイトドラゴン滅びろバーストストリーム甘いぞกระจอกนะ แล้วกูใหญ่ชอบเลยตอนที่เขาแบบคลายการฟิวชั่นพี่จะเรียก monster อะไรออกมา monster เดียวไหนคามิดา โอบิลิสクの巨神兵神の力を受け取れゴッドハンドクラッシャー <laughs> ความสนุกคือมันก็เริ่มมีคนพยายามจะทำตามแล้วก็พี่ครับผมอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นมาอ้าวทำไมอ่ะอยากอ่านเอฟเฟกต์การ์ดอ่ะผมอยากพูดแบบที่พวกพี่พูดกันมา
เฮ้ย ว่าน่ารักนะเว้ย
คนที่มี inspiration ในการเรียนภาษาแบบเนี้ยไปได้ไกลกว่าที่คิดนะเว้ยคุณ
อ้าวใช่ใช่ใช่
จริง
เพราะว่าฉันเองก็ใช่ยังไงล่ะ
<chuckles>
<laughs>